ไมค์ ภัทรเดชอวดกล้ามทำใจสั่นณริมหาดมัลดีฟทริปนี้ฮอตไฟลุกจนยอดไลค์พุ่งส่องภาพความฮอต ไมค์ ภัทรเดชพระเอกหนุ่มหุ่นเฟิร์มที่บินไกลไปอวดความหล่อเหลาถึงมัลดีฟสวมชุดว่ายน้ำพอดีตัวเผยหุ่นเป๊ะไปหมดทุกสัดส่วนแฟนๆแห่ถล่มไลค์ฮอตไม่มีแผ่วจริงๆสำหรับหนุ่มหล่อมาดเข้มไมค์ ภัทรเดชสงวนความดีพระเอกจากช่องมากสีที่แม้หน้าฉากจะดูหล่อเหลาเรียกเสียงกรี๊ดมากเท่าใดแต่หลังฉากกลับทวีคูณความแซ่บละลายหัวใจสาวๆ ยิ่งกว่าไม่ว่าจะโพสต์รูปอะไรหรืออัพคลิปแบบไหน ชาวเน็ตก็พากันฮือฮากรี๊ดกราดกันยกใหญ่จนอินสตาแกรมแทบแตกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ล่าสุด วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกหนุ่มไม้ได้มีโอกาสบินไกลไปพักผ่อนถึงหมู่เกาะมัลดีฟผืนทะเลแสนสวยที่ทุกคนใฝ่ฝันซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ลืมที่จะถ่ายรูปมาฝากแฟนๆทางอินสตาแกรมไม้ขีดล่างแพทธาราเดโพสต์ดังกล่าวเป็นภาพที่เจ้าตัวนั้นสวมชุดว่ายน้ำกางเกงขาสั้นพอดีตัวเผยกล้ามหน้าอกสุดเฟิร์มที่บ่งบอกได้ว่าหนุ่มไม้นั้นทุ่มเทกับการออกกำลังกายมากขนาดไหนพร้อมกับร่างกายที่มีหยดน้ำเกาะประปรายชวนเรียกเสียงกรี๊ดทั้งใบหน้าและหุ่นอุดมไปด้วยกล้ามทำเอาอินสตาแกรมแทบแตกอีกครั้งหนึ่งหลังเผยแพร่โพสต์ดังกล่าวเพียงหนึ่งชั่วโมงความหล่อของหนุ่มไม้ก็เป็นที่พูดถึงทั่วโซเชียลยอดกดไลค์พุ่งสูงกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้งอีกทั้งยังเต็มไปด้วยคอมเมนต์ชื่นชมอีกเป็นจำนวนมาก อาทิข้อความที่ว่า คุณไม้หล่อสดใสหุ่นดีที่สุดครับ เซ็กซี่โคตรโคตร ลีนสุด หล่อมาก ความสามารถก็ครบเครื่องความหล่อก็ไม่เป็นรองใครไหนจะมีหุ่นสุด perfect อีกต่างหาก แล้วแบบนี้แฟนคลับอย่างเราเราก็คงหนีไปไหนไม่รอดเสียแล้ว